สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทักทายหลังหวยออกเนาะแตกบนแตกล่างอีกแล้ว แอดก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่ถูกนะคะ แล้วก็แสดงความเสียใจกับ FC ที่ไม่ถูกนะคะ วันนี้นะคะแอดก็เอาเลข ปู เลขผีหัวขาดมาฝากนะคะ เพื่อนๆให้ต่องวดเลยนะคะงวดที่ผ่านมาให้27เม็ดเดียวก็เข้าแบบตรงๆเลยนะคะ ที่รูปที่เห็นนี้ที่เป็นเงินนะคะเป็นเงินจริงนะคะที่เขาเอาไปถวายปู่นะคะ เลขพี่หัวขาดที่ให้ต่องวดงวดนี้นะคะ735นะคะเม็ดเดียวแต่แอดจับคู่ให้เป็น35 73 75ล่าง38นะคะ ปู่บอกว่ามั่นใจมากมั่นใจกว่างวดที่ผ่านมานะคะอันนี้ก็ขอให้เพื่อนซื้อมีสตินะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ซื้อก็ขอให้ซื้อตามกำลังที่มีเลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะแล้วก็มาต่อที่พระ อาจารย์ตีนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ เข้า18นะคะงวดนี้ให้258 58 25 28ล่างนะคะ98ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ